สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 2 เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูมัดก็จะมาสอนเด็กๆ ในหน่วย แรงและพลังงาน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆ ท่องกันด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ไหน เด็กๆ คนไหนพร้อมแล้ว ยกมือให้คุณครูมัดดูกันหน่อยค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูมัดจะท่องให้เด็กๆ ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ
คำคล้องจอง พลังงานมีค่า ดวงอาทิตย์ส่องแสง ตากเนื้อ ตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วหรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว เด็กๆ ควรรู้ ฟังดูเหตุผล พลังงานแสนกล ประโยชน์มากมาย
ต่อไปเด็กๆ ท่องไปพร้อมๆ กับคุณครูมัดเลยนะคะ
คำคล้องจอง พลังงานมีค่า ดวงอาทิตย์ส่องแสง ตากเนื้อ ตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วหรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว เด็กๆ ควรรู้ ฟังดูเหตุผล พลังงานแสนกล ประโยชน์มากมาย
เราก็ท่องคำคล้องจองกันไปแล้ว เด็กๆ เห็นภาพอะไรในคำคล้องจองกันบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตนเองหน่อยค่ะ สัปดาห์นี้ คุณครูมัดจะมาสอนเด็กๆ ในหน่วย แรงและพลังงาน เด็กๆ รู้จักแรงและพลังงานกันไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จักกัน วันนี้คุณครูมัดจะพาเด็กๆไปดูว่าแรงและพลังงานคืออะไร และมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแรงและพลังงานมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย แรงคือการกระทำที่ออกแรงต่อวัตถุต่างๆ เช่น การบีบ การดึง การขว้างปา การผลัก การดัน หรือการที่เราออกแรงให้วัตถุต่างๆเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆ ค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูพลังงานต่างๆกันเลยค่ะเด็กๆ พลังงานแสงอาทิตย์ให้ความร้อนและความอบอุ่นกับเรา สามารถช่วยทำให้ผ้าที่เปียกของเราแห้งได้ด้วยนะคะเด็กๆ พลังงานลม เด็กๆรู้ไหมคะว่าพลังงานลมมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้กังหันลมหมุนเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ และในตอนที่เด็กๆเล่นว่าวต้องใช้พลังงานลมเหมือนกันค่ะ พลังงานน้ำ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพลังงานน้ำใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ค่ะ เราสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้านำมาใช้ในบ้านของเรานั่นเอง ต่อไปเรามาดูพลังงานเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนมีอะไรบ้างเอ่ย เตารีด ไมโครเวฟ เตาแก๊ส เด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้แสงสว่างกับเรา หลอดไฟนั่นเอง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้เสียง โทรทัศน์ ลำโพงค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะที่ให้ความเย็น เด็กๆรู้กันไหมคะ แอร์ พัดลมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้คุณครูมัดสอนเรื่องอะไรไป ถูกต้องค่ะ เรื่องแรงและพลังงาน แล้วเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าแรงและพลังงานคืออะไร ไหนลองตอบให้คุณครูมัดฟังกันหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตนเองกันด้วยค่ะ วันนี้ครูมัดก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆกันด้วย เด็กๆอยากทำกันไหมเอ่ย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลย
เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะเด็กๆ มีกระดาษ A4 สีไม้ ดินสอค่ะ ให้เด็กๆวาดมือของตนเองลงไปในกระดาษค่ะ และก็วาดเส้นต่างๆลงในรูปมือของเรา และให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ